อันนี้พริกไทยค่ะ อันนี้พริกไทย
นี่พริกไทยความสวยงามนะครับดูว่าเป็นยังไงนะครับ
จ้ะ จ้ะ
และทุเรียนไม่ต้องกลัวเลยครับตอนนี้เสียวมากลูกดกลูกเยอะกลัวหล่นใส่หัวดูนะครับว่ามันหล่นใส่หัวจริงๆเราวันนี้เราพาท่านเดินชมสวนทุเรียนที่มันครบวงจรมากเลยว่าอะไรเกิดขึ้นมานะครับเป็นไงล่ะมังคุดอ่ะโอ้โหดูใบดิ
จ้ะ จ้ะ
ดูใบนี่ไม่ใช่ดูอะไรนะครับดูใบเนี่ยใบงามใบไงใบใหญ่
ใบดำใบดำใบหนาใบใหญ่
ใบหนา แล้วลูกนี่เก็บไปแล้วได้เท่าไหร่เยอะไหม
เยอะดกปีนี้ดก
โอ้โหเพราะใช้อะไรอ่ะกู้ดิน
อีกูดิน
นี่เป็นไงล่ะอีเน่าอีเน่ารู้จักไหมอีเน่าอ่ะนะครับใครที่ไม่รู้จักอีเน่าอ่ะเชยดูลูกมันใสขนาดนี้นะครับดูนะครับดูนะครับเกษตรกรครับเราเดินพากันต่อไปรับเงินอื้อซ่าแล้วพอแล้วพริกไทยก็อื้อซ่านะครับแล้วเงาะดูนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเงาะกันแต่ทุเรียนเนี่ยมันโอเคมากมายนะครับก็เนี่ยนะนี่เดี๋ยวก่อนเราชมทุเรียนก่อนนี่พี่ดูดิ
อีเน่า ใช่อีเน่า อีเน่า
โอ้โห ดูมันแตกใบ มันแตกใบมันแตกจนไม่รู้จะแตกยังไงครับเกษตรกรครับใช้ชุดกู้ดินเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะแตกยอดอย่างนี้อย่าลืมครับ รากงอกแตกยอดใหม่จำคำนี้ไว้นะครับถ้าใครไม่แตกยอดใหม่เนี่ยแสดงว่าคุณเชยนี่สักพักเดี๋ยวต้นไม้จะโตลำต้นจะดีถ้าคุณอยากจะให้ลำต้นมันดีๆเนี่ยคุณอย่าลืมครับใช้ขั้วเหนียวใส่ไป ทุกๆ1 เดือนคุณใช้กู้ดินก่อนแล้วฉีด3อัศวินนะครับแล้วอยากจะให้ใบใหญ่คุณเติมด้วย888แค่นี้ครับดูครับแตกยอดนี่ครับแตกยอดเป็นว่าเล่นนี่ครับนี่อยากจะกินยอดมาเลยครับดูทุกต้นแตกหมดนะครับนี่ขนาดต้นเล็กๆนะครับดูเนี่ยแตกหมดเลยครับว่าอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะเดินกันไปดูครับพริกทงพริกไทยอะไรเต็มไปหมดนะครับมีต้นไหนกันที่สวยๆอ่ะพี่ โอ้โหนี่ดงพริกไทยเลยครับเนี่ยครับถึงบอกนะครับ แล้วจะเอาเงินเก็บไว้ไหนกันเนี่ย
รากมันออกดีนะเนี่ยใช้อีเน่าเนี่ยรากออกจริงๆด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะพา
นี่ครับนี่รากงอก
นี่เนี่ยดูราก
เนี่ยครับ เนี่ยดูรากนะครับดูราก
ออก รากออกเยอะเลยรากขาว
เนี่ยรากขาวเนี่ยออกมากระโดดเหยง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 เลยนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวลงไปดูเขาดูมันเดิน
นี่ ขนาดว่าเขาเป็นท็อปเนี่ยเห็นไหมใช้อีเบียดไปดูนี่ครับแห้งตีหมดเลยนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ นี่ผลงานของอีเบียดใครอยากได้อีเบียดก็มีเบียด3เบียดนะครับเบียดบนเบียดล่างเบียดดินเราต้องกำจัดให้หมดนะครับ
รากทุเรียนมันเดินดี
เป็นท็อปยังอยู่เลยนะครับ ดูเนี่ยหายหมดแล้วนะครับ เกษตรกรครับ แล้วก้านธูปเป็นกี่ต้นเนี่ยเยอะมากเลย
ตอนนี้หมดแล้วไม่มีแล้ว
ก้านธูปมันไปไหนอะ
มันหายหมดแล้ว
ใครเอาไปไหว้เจ้าบอกมานะลองดูนะไหว้เจ้าเป็นไงนะ
มันหายหมดแล้วมันหายหมด
นี่วันนี้เราพาชมสวนกันเต็มๆเลยนะครับ ดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ นี่ความสวยงามของ พี่ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าอีเน่าจะสวยได้ขนาดนี้นะครับ นี่เราขอนี่ดูรูปทรงก่อนแหม ดูรูปทรงสวยนะครับ ดูนะครับไม่มีไอ้ข้งไอ้แค่นะครับ แต่ดูหนามครับหนามสวยสีน้ำตาลสวยๆถ้าอยากได้กู้ดินก่อนฉีดสามอัศวิน ถ้าบำรุงด้วยได้888ขั้วเหนียวแล้วก็สปีดแค่นี้สปีด
อุ้ยหลากมันเดินจริงๆเลยเนี่ยวันเลยเห็นเนี่ย
ออกตาดอกแค่นี้จะรู้ครับว่าเป็นไงไปดูกันก่อนครับ เก็บได้หลายแน่นอนครับ โอ้โหเสียวมากครับนะครับ นี่นะครับ นี่ดูต้นนี้ดิครับ ต้นหนึ่งกี่ลูกอะพี่
ตอนนี้เหลือไม่เท่าไหร่แล้วมันตัดไปเยอะแล้วค่ะ
ไม่แต่ก่อนกี่ลูกเนี่ย
เมื่อก่อนก็เป็นร้อยเนี่ยต้นเนี้ย
โอ้โหนี่ต้นนี้เป็นร้อย
มันใหญ่ ต้นมันใหญ่ไง
ต้นมันใหญ่ต้นเป็นร้อยต้นนี้กี่ปี
ต้นนี้ประมาณ 30 กว่าปี
30 ปีนะครับดูต้นนี้30 ปีดูลูกดกขนาดนี้ต้นเดียว100 กว่าลูกถึงไหมถึงนะ
ถึงค่ะ
100 กว่าลูกนะครับดูนะครับถ้าพี่ไม่ได้ใช้กู้ดินคงจะไม่ถึง100 กว่าลูกนะครับแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ใบก็ดีเนี่ยใบสวย
โอ้โหดูใบดูครับนี่ดูใบนะครับดูนี่นี่นี่
เนี่ยใบมันใหญ่ใบมันสวยนี่ชอบจริงนะ
นี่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 
ใบมันดีมากเลย
ขอเด็ดสักใบนะ
ใบสวยใบมากเลย
ขอเทียบกับหน้าหน่อยครับ ใครระหว่างใบกับหน้าผมใครจะสวยกว่ากันนะครับแต่จริงๆนี่ถ้าทำทุเรียนคุณต้องทำได้ใบอย่างนี้ด้วยการกู้ดินก่อนนะครับแล้วก็สามอัศวินฉีดไม่น่าเชื่อนะว่าใบใหญ่ขนาดนี้เคยไหมในชีวิตพี่ได้ใบใหญ่ขนาดนี้
<laughs> ไม่ เคยใหญ่ค่ะจ้ะ
ไม่มีฮะ
จ้ะ
แล้วได้ผลผลิตเยอะขนาดนี้
จ้ะ
ไม่มีถึงบอกนะครับวันนี้ผลผลิตได้เพราะอะไร
อีเน่า
อีเน่าอย่างว่าอีเน่า
อีเน่า
ชื่อไม่พอเลยนะ
ใช้อีเน่า
ใช้อีเน่าได้ทุกอย่างเนี่ย